สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเอ่อขยับจากเรื่องการเคลื่อนที่ตรงๆ มาดูอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงค่ะ
ครับ คือการเคลื่อนที่ในแบบ สอง มิติ สังเกตไหมครับว่า รอบตัวเรานี้แบบว่ามีอะไรต่อมีอะไรเคลื่อนที่เป็นทางโค้งเยอะแยะเลย
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลที่เราโยนออกไป หรือแม้แต่เอ่อรถยนต์เวลาเลี้ยวโค้ง
ใช่ครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เรามีนะครับ มันมีการเคลื่อนที่อยู่ สอง รูปแบบหลักๆ เลย ที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการเคลื่อนที่โค้งๆพวกนี้
มีอะไรบ้างคะ
ก็คือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง หรือ projectile motion กับอีกอันคือการเคลื่อนที่แบบวงกลม หรือ circular motion ครับ
อ๋อ
วันนี้เราก็จะมาลองเจาะลึกกันครับ ดูว่าหลักการมันคืออะไร ลักษณะเฉพาะมันเป็นยังไง แล้วก็มีสมการอะไรมาอธิบายบ้าง ตามที่เราได้ศึกษามาจากเอกสารครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง อันนี้เห็นบ่อยสุดๆเลย เวลาเราขว้างอะไรหรือเตะบอล
ครับ ใจมากแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ในการวิเคราะห์เนี่ย คือเราสามารถแยกการเคลื่อนที่มันออกมาเป็น สอง แกนได้
แยกแกน
ครับ แยกเป็นแกนแนวนอนหรือแกน x กับแกนแนวดิ่ง คือแกน y ซึ่ง สอง แกนนี้มันเป็นอิสระต่อกันเลย
อ๋อ เป็นอิสระกันยังไงคะ
คือในแนวนอนนะครับ ถ้าเราไม่คิดแรงต้านอากาศเนี่ย วัตถุมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เลย เหมือนไม่มีอะไรมากระทำในแนวนอน
เหมือนมันลอยไปเฉยๆในแนวราบ
ใช่ครับ ระยะทางแนวนอนก็เลยหาได้ง่าย ๆ คือเอาความเร็วแนวนอนคูณกับเวลาเข้าไป x เท่ากับ vxt แค่นั้นเลย
โหง่ายเลยนะคะ แล้วในแนวดิ่งล่ะคะ อันนี้ไม่น่าจะง่ายเข้า
ในแนวดิ่งนี้แหละครับ ที่แรงโน้มถ่วงหรือค่า g เข้ามามีบทบาทเต็มๆ
อือฮึ
มันจะดึงวัตถุลงมาตลอดเวลาทำให้ความเร็วในแนวดิ่งมันไม่คงที่ มีความเร่งคือค่า g นี่แหละครับ สมการที่ใช้มันก็เลยจะเป็นพวกการคำนวณความเร็ว vy หรือตำแหน่ง y ที่มันเปลี่ยนไปตามเวลา คือ vy เท่ากับ วี ศูนย์ sin theta gt แล้วก็ y เท่ากับ วี ศูนย์ sin theta dot t เศษหนึ่งส่วนสอง gt สอง อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพอเราแยกคิดแบบนี้ เรื่องที่ดูเหมือนจะซับซ้อนมันก็เอ่อดูจัดการได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เป็นวิธีคิดที่แบบว่าทรงพลังมากเลย ในเอกสารก็มีตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ เขาขว้างบอลด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีทำมุม สี่สิบห้า องศา
ค่ะ
พอใช้หลักการแยกแกนคำนวณปุ๊บเนี่ย ก็พบว่าบอลมันไปได้ไกลสุด หรือ range เนี่ยประมาณ สี่สิบจุดแปดสอง เมตร
ไกลเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็ใช้เวลาลอยอยู่ในอากาศ หรือ time of flight ประมาณ สองจุดแปดเก้า วินาที ขึ้นไปได้สูงสุดหรือ maximum height ที่ สิบจุดสอง เมตร
อืมอืม
ตัวเลขพวกเนี้ยมันก็คือผลรวมของการเคลื่อนที่ทั้งสองแกนประกอบกันนั่นเองครับ เขายังให้สมการที่สรุปความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x มาโดยตรงด้วยนะ ซึ่งพอดูรูปสมการแล้ว มันก็ยืนยันว่า เออ เส้นทางมันเป็นพาราโบลาจริง
โอเคค่ะ เข้าใจหลักการของวิถีโค้งชัดเจนขึ้นแล้ว
ว้าว
ทีนี้อีกแบบหนึ่งที่เอกสารพูดถึงคือการเคลื่อนที่แบบวงกลม อันนี้มันต่างจากวิถีโค้งยังไงคะ
อ๋อ อันนี้ต่างกันที่ตัวกำหนดเส้นทางเลยครับ คือวิถีโค้งเนี่ยถูกกำหนดด้วยแรงโน้มถ่วงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่การเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยวัตถุมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ เพราะมันมีอะไรบางอย่าง บังคับให้มันรักษาระยะห่างจากจุดศูนย์กลาง หรือรัศมี R เนี่ยให้คงที่ตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนมีเชือกผูกแล้วเหวี่ยงอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ ทีนี้เวลาเราวัดการเคลื่อนที่แบบนี้ เราก็จะพูดถึงความเร็วในแนวเส้นสัมผัสวงกลม หรือ v กับอีกตัวคืออัตราเร็วเชิงมุม หรือโอเมก้า
โอเมก้า
ครับโอเมก้าจะบอกว่ามุมมันเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน ในหน่วยเรเดียนต่อวินาที ซึ่งสองค่านี้มันสัมพันธ์กันง่าย ๆ เลยครับ คือ v เท่ากับ r โอเมก้า
ค่ะ ค่ะ V เท่ากับ R โอเมก้า
ครับผม
ที่แต่มีความเร่ง
คำถามดีมากเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันง่าย ๆ เลย
ค่ะ
คือคำว่าความเร่งเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนขนาดของความเร็วอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมถึงการเปลี่ยนทิศทางของความเร็วด้วย
อ๋อ
ในการเคลื่อนที่แบบวงกลม ถึงแม้อัตราเร็ว v มันจะคงที่ แต่ว่าทิศทางของเวกเตอร์ความเร็วเนี่ย ซึ่งมันชี้ไปตามแนวเส้นสัมผัสวงกลมตลอดเวลา มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
จริงด้วยค่ะ มันเลี้ยวตลอดเวลา
ใช่ครับ การเปลี่ยนทิศทางนี่แหละครับ ที่มันต้องการความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ความเร่งตัวนี้เองสินะคะ ที่คอยดึงให้ทิศทางของความเร็วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวงกลม
แม่นยำเลยครับ ความเร่งตัวนี้เขามีชื่อเฉพาะด้วยนะครับ เรียกว่าความเร่งสู่ศูนย์กลาง หรือ centripetal acceleration ตัวย่อคือ เอ ซี
ค่ะ แล้วทิศทางของมันก็จะพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางของวงกลมเสมอเลย คำนวณได้จาก เอ ซี เท่ากับ วี สอง อาร์ หรือจะใช้โอเมก้าก็ได้เป็น เอ ซี เท่ากับโอเมก้า สอง อาร์
วี สอง อาร์ หรือ โอเมก้า สอง อาร์
ค่ะผม ในตัวอย่างที่ เจ็ด ที่เอกสารให้มา วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี สอง เมตร โดยอัตราเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ย คำนวณ เอ ซี ออกมาได้ตั้ง ห้าสิบ เอ็ม เอส สอง เลยนะคะ
หวย ห้าสิบ เยอะกว่าค่า G ตั้งเยอะนะคะ G ประมาณ เก้าจุดแปด
ใช่ครับ เยอะกว่าประมาณ ห้า เท่าเลย แสดงว่ามันต้องมีแรงอะไรสักอย่างดึงเข้าศูนย์กลางที่แบบว่า มากพอสมควรเลยทีเดียว
แล้วถ้าเกิดว่าอัตราเร็ว v มันไม่คงที่ล่ะคะ แบบว่าหมุนเร็วขึ้นหรือช้าลง
อ่า ถ้าเป็นกรณีนั้นก็จะมีความเร่งอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ เรียกว่าความเร่งในแนวสัมผัส หรือ เอ ที ตัวนี้แหละที่จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงขนาดของความเร็วโดยตรง
อ๋อ มี เอ ที เพิ่มมา ครับ แล้วเราก็จะพูดถึงอัตราเร่งเชิงมุมหรืออัลฟาด้วย ซึ่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็วเชิงมุมโอเมก้านั่นเอง ในเอกสารก็มีการพูดถึงความสัมพันธ์เชิงอนุพันธ์ ปริพันธ์ ของพวกมุมเตตาโอเมก้า แล้วก็แอลฟาพวกนี้ไว้ด้วยครับ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วค่ะ สรุปคือการเคลื่อนที่แบบวิถีโค้ง มันเป็นเรื่องของแรงโน้มถ่วง แล้วก็ใช้เทคนิคการแยกแกนเข้ามาช่วยวิเคราะห์
ครับผม
ส่วนการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย หัวใจสำคัญเลยก็คือ ความเร่งสู่ศูนย์กลาง ที่แม้ความเร็วจะคงที่ แต่ทิศทางมันเปลี่ยนตลอด ก็เลยต้องมีความเร่งตัวนี้
สรุปได้ดีมากครับ หลักการทั้งสองแบบนี้ถึงแม้จะดูเป็นฟิสิกส์พื้นฐาน แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ รอบตัวเราเยอะแยะไปหมด
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งแต่การเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ การทำงานของเครื่องจักรต่างๆ ที่มีการหมุน ไปจนถึงการออกแบบโค้งถนน หรือรางรถไฟให้ปลอดภัย
โห ใช้ได้กว้างขวางจริง ๆ นะคะ
ครับผม
งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากเนื้อหาในเอกสารนิดนึงนะคะ คือในเมื่อเราบอกว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย มันต้องมีความเร่งสู่ศูนย์กลางใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งความเร่งเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากแรงอะไรสักอย่าง ที่เราเรียกว่าแรงสู่ศูนย์กลาง
ถูกต้องครับ ต้องมีแรงกระทำ
คำถามก็คือว่าในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเนี่ย อย่างเช่น ตอนที่รถยนต์มันเลี้ยวโค้งบนถนน หรือว่าตอนที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก อะไรคือสิ่งที่ทำหน้าที่เป็นแรงนั้นคะแรงที่ดึงให้รถหรือดวงจันทร์เนี่ยมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ได้
อืม นั่นสินะครับ อะไรคือตัวการที่ทำให้เกิดแรงนั้นขึ้นมาจริง
น่าเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ
ๆ ยินดีครับ